สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการจัดทำผอเจ็ดรายแปลงนะครับสืบเนื่องจากว่านะครับหลังจากที่เรามีการปรับปรุงมาตราสิบเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแปลงตัดแปลง วาดแปลงเพิ่มแปลงนะครับ แล้วเราจะต้องจัดทำผอเจ็ดเพื่อเอาไว้นะครับสำหรับยืนยันว่าเราได้มีการ ปรับปรุงมาตราสิบเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเขาจะดูจากผอเจ็ดนะครับแต่ว่าผอเจ็ดที่เราดูแล้วมันดูลักษณะเป็นรายละเอียดเยอะที่สุดนะครับก็คือจัดทำผอเจ็ดรายแปลงนะครับจะได้รู้ว่าแปลงนั้นอยู่ที่ไหนนะครับเลขที่รหัสแปลงอะไรและโอนให้ใครนะครับ ขั้นตอนของการจัดทำผอเจ็ดรายแปลงนะครับถ้าเราปัจจุบันนี้เราจะใช้ใน ltaxgis สาม นะครับเพราะว่ามีความเสถียรมากที่สุดแล้วนะครับในการจัดทำรูปแปลงที่ดินหรือในการจัดทำแผนที่นะครับเพราะว่า มีความคล่องตัวมากกว่า ltaxgis สอง นะครับ จึงแนะนำให้ใช้ ltaxgis สาม นะครับ ทีนี้เมื่อเรามีการแก้ไขแปลงหรือแก้ไขรหัสแปลงเรียบร้อยหรือมีการแบ่งแปลงเรียบร้อยนะครับเราจะจัดทำผอเจ็ดรายแปลงเรียบร้อยนะครับซึ่งนะครับตรงผอเจ็ดรายแปลงนี้เราต้องมีการเชื่อมชื่อเข้ามาเรียบร้อยก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราจะมีการเชื่อมชื่อแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะให้ท่านเห็นชื่อคนได้นะครับเราก็จะมีชื่อคนปรากฏอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างให้เห็นภาพก่อนนะครับ หลังจากนั้นมานะครับเราจะจัดทำผอเจ็ดแล้วนะครับให้ท่านไปที่ ของตัวนะครับ ltaxgis นะครับ สาม ตรงนี้นะครับ ltaxgis สาม นะครับโดยไปที่คำว่านะครับ ต้นแบบนะครับซึ่งจะอยู่เป็นเมนูที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับทางทีมงานพัฒนาขึ้นมานะครับมีคำว่าแม่ แบบแผนที่นะครับตรงนี้จะสามารถทำผอเจ็ด ได้โดย ออโต้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลา ไปทำรูปแบบขึ้นมานะครับเราได้เตรียมรูปแบบให้ท่านแล้วให้ท่านเลือกตรงนี้นะครับสังเกตนะครับจะเป็นรูปลักษณะนะครับกุญแจนะครับกับกระดาษอยู่ด้วยกันนะให้ท่านใช้เลือกตัวตัวนี้ได้เลยนะครับ เราเลือกเลยนะครับตรงแม่แบบแผนที่นะครับ เราเลือกนะครับ เสร็จแล้วท่านจะเห็นนะครับตัว สี่เหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้ให้ท่านเลือกตรง เลือกตรงนี้นะครับว่าผอทเจ็ดมาตราสิบนะครับผอทเจ็ดมาตราสิบ R P T เจ็ด M สิบ นะครับ P T เจ็ด M สิบ ตรงนี้ก็คือผอทเจ็ดมาตราสิบนะครับ เราเลือกก่อน ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ ท่านเลือกตรง นี้นะครับว่าเป็นการเพิ่มชื่อโครงการเข้าไปนะเป็นการเพิ่มชื่อโครงการเข้าไปว่าเราจะทำผอเจ็ดเดือนไหน เราก็เลือกชื่อโครงการเข้าไปท่านสามารถใส่ชื่อโครงการว่า เดือน เมษานะครับอันนี้คือผมจะทำเดือนเมษายน เมษายน สองห้า หกหกผมทำเมษายนสองห้าหก ท่านตั้งชื่อโครงการเข้าไปเพื่อจะได้รู้ว่าเราทำผอเจ็ดเดือนเมษายนปีสองห้าหกหกนะครับแล้วก็โอเคไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ โลกจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่าน มาเลือกตรงฝั่งทางด้าน ซ้ายมือก่อนนะครับ เราเลือกฝั่งด้านซ้ายมือเลือกตรงนี้นะครับว่าผอมาตราสิบก่อนนะเลือกตรงนี้ว่ามาตราสิบนะครับ สังเกตนะครับที่ผมจะต้องให้เลือกท่านเลือกนะครับก็คือในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อน สังเกตนะครับแล้วก็เลือกส่วนที่สองคือ เราจะทำผอเจ็ดตามมาตราสิบนะครับเราก็เลือกตรงนี้ว่ามาตราสิบนะครับ อ่าสังเกตก่อนนะครับ หนึ่งนะอ่าผมจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งครับ สอง นะครับสาม สามก็คือ เลือกคำว่ามาตราสิบนะครับ ซึ่งคำว่ามาตราสิบนี้ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะทำเดือนไหนนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ให้เลือกตามลำดับที่ผม วงกลมไว้ก่อนนะเพื่อเราจะสามารถที่จะทำผอเจ็ดนะตามเดือนที่เราต้องการนะครับ เราก็เลือกตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูที่สี่ครับที่ท่านต้องคลิกก็คือตัวนี้นะครับคือเมนูที่สี่นะครับ ถ้าผม เวลาผมอธิบายส่วนมากผมจะบอกว่าแผนที่โลกนะครับคือเมนูที่สี่คือตรงนี้ ท่านเลือกเมนูที่สี่นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของนะแผนที่โลกนะครับท่านก็เลือกเมนูที่สี่นะครับ กดประมวลผลของตัว ค่าของพอเจ็ดเรานะครับก็เลือกเมนูที่สี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะกดเลยนะครับ อ่ะเลือกครับ เมื่อประมวลผลแล้วนะครับผอเจ็ดจะปรากฏขึ้นมาให้นะครับจะปรากฏขึ้นมาให้ซึ่งจะมีนะครับชื่อบุคคลนะ แปลงที่ดินนะครับเจ้าของแปลงที่เป็นเจ้าของแปลงที่ดินนะครับ เมื่อเราเชื่อมกับข้อมูลของแปลงที่ดินแล้วนะครับท่านสังเกตมาต่อนะครับผมจะเปิดแปลงอื่นไปก่อนนะครับ เปิดแปลงอื่นไปให้เห็นภาพก่อนนะ ตรงนี้นะครับเปิดแปลงอื่นไป ซึ่งสังเกตนะครับว่าถ้าแปลงที่ดินไหนที่มีรหัสแปลงอยู่นะครับก็โลกจะขึ้นนะครับว่ามีรหัสแปลงขึ้นมาให้ด้วยนะครับรหัสแปลงขึ้นมาให้ด้วยแบบนี้นะครับนี่คือรหัสแปลงนะครับ อ่าแล้วก็จำนวนไร่งานวา นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มาได้มาเพราะอะไรนะครับเป็นการได้มาเพราะจากการให้จากการขายนะครับมีระวางมี มาตราส่วนมีอะไรครบทุกอย่างนะครับเลขที่โฉนดนะครับหน้าสำรวจ เลขที่เอกสารสิทธิ์นะครับมีข้อมูลให้ท่านเห็นภาพเลยนะครับว่าแปลงนี้เลขที่เอกสารสิทธิ์อะไรนะครับเลขที่โฉนดตรงนี้คือเลขที่เอกสารสิทธิ์นะครับ ดังนั้นท่านจะเห็นภาพนะครับของรายละเอียดของการ ดำเนินการนะครับการปรับปรุงมาตราสิบนะครับเป็นรูปแปลงที่ดินแล้วก็เป็นตำแหน่งแปลงขึ้นมาให้เห็นเรียบร้อยเลยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ ของท่านเองแต่ละเดือนนะครับแล้วก็มีข้อมูลบอกว่าเดือนนี้คือเดือนอะไรระบบขึ้นมาให้เองอัตโนมัติ นะครับแล้วท่านสามารถนะครับที่จะปรับแก้โลโก้ให้เป็นโลโก้ของตนเองได้โดยคลิกที่ตัวโลโก้ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านเลือก โลโก้ท่านมาใส่ได้เลยนะครับโดยเลือกตรงโลโก้ท่านได้เลยนะครับว่าท่านอยากได้โลโก้อะไรมาใส่ สามารถเปลี่ยนรูปได้สามารถเปลี่ยนโลโก้ได้นะครับท่านสามารถเลือกกำหนดโลโก้ตนเองได้นะครับ ท่านโดยคลิกที่โลโก้นะครับก็สามารถกำหนดโลโก้ได้แล้วนะครับอันนี้คือวิธีการกำหนดโลโก้นะครับท่านก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้นะครับนี่คือตาโลโก้ของอบตเรานะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาท่านพร้อมที่จะเซฟแล้วนะครับท่านก็เลือกตรงข้างเครื่องพิมพ์ด้านขวามือนะครับข้างเครื่องพิมพ์ด้านขวามือตรงนี้ ว่าเราจะพิมพ์ออกไปแล้วนะครับท่านก็ลาก ทางด้านขวามือนะครับอย่าใช้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าทางด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นการพิมพ์เฉพาะแผ่นเดี่ยวเท่านั้น เราเลือกทางด้านขวามือนะครับท่านก็เซฟออกมาเป็นรูปภาพหรือเซฟออกมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วแต่ท่านนะครับท่านก็เลือกจุดเซฟเลยเราจะเลือกจุดเซฟนะครับว่าผมจะเซฟออกไปเป็นรูปภาพผมก็เลือกนะ แล้วก็เลือกเซฟออกเป็นรูปภาพนะครับเลือกก่อนนะครับเลือกตรงลูกศรก่อนนะครับแล้วก็เซฟเป็นรูปภาพนะครับเราก็เลือกที่เก็บนะครับว่าเราจะเก็บข้อมูลไว้ที่ใดนะครับอย่างถ้าของผมจัดทำพอร์ตเจ็ดอยู่แล้วนะผมก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์มาตราสิบของผมแต่ละเดือนนะครับเพื่อให้เราจะได้เวลาค้นหาก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็เลือกสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับว่าผอทเจ็ดก็คือโฟลเดอร์ผอทเจ็ดขึ้นมานะเฉพาะเดือนนั้นนะ เฉพาะเดือนนั้นนะครับเราก็เลือกเข้าไปนะครับแล้วก็กด select ไปแล้วก็กด save เลยนะครับระบบจะทำการนะครับเซฟข้อมูลผอทเจ็ดเราออกไปให้นะครับโดยที่เราจะทำทีเดียวนะครับอาจจะได้ทีละหลายๆแปลงเลยนะครับตอนนี้ระบบก็ทำการเซฟอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเมื่อเซฟออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูนะครับขั้นตอนนะครับตอนนี้ระบบก็กำลังจะนะครับโหลดมาให้เรานะครับท่านจะเห็นว่าผอทเจ็ดแต่ละแผ่นนะครับก็จะมีรูปร่างนะครับพร้อมกับบอกระบุตำแหน่งแปลงระบุตำแหน่งข้อมูลนะครับ ว่าแปลงที่ดินที่ใดนะครับแล้วก็รหัสแปลงนั้นคือรหัสแปลงอะไรนะครับมีรหัสแปลงให้เรียบร้อยเลยนะครับท่านสังเกตเลยนะครับมีรหัสแปลงให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมข้อมูลเลยนะครับท่านก็จะเห็นรูปร่างแปลงนะครับตามที่เราใส่นะรูปร่างแปลง ต่างๆนะครับ ตามที่เราใส่เลยนะครับ ท่านก็จะเห็นภาพแต่ละแปลงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการทำผอเจ็ดรายแปลงนะครับ วันนี้ก็ขออธิบายด้านของการจัดทำผอเจ็ดไว้เท่านี้นะครับ ท่านสามารถ มาสร้างผอเจ็ดเป็นรายเดือนได้เลยนะครับ หลังจากที่เราสร้างผอเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถปริ้นนะครับไปเก็บเป็นแฟ้มเป็นรายเดือนได้นะครับ ว่าเดือนนี้ท่านมีผอเจ็ดแล้วนะครับ แต่ละเดือนนะรูปร่างแปลงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ